It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 608 ดิฉันชุติมา สีบำรุงสาสน์หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ แรงจูงใจ เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ทำให้คนเกิดพลังงานที่จะผลักดันทำสิ่งต่างๆไปสู่เป้าหมายในบริบทของการบริหารบุคคล บริหารธุรกิจ เรื่องของค่าจ้างค่าตอบแทนเป็นปัญหาโลกแตกที่แก้ไม่จบไม่สิ้น มีเรื่องราวมีงานงอกมากมายให้ผู้บริหารและคนในสายงาน HR ต้องนำมาแก้ไขได้ตลอดเวลา และคำพูดที่ว่าความพึงพอใจไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน เป็นความจริงอย่างที่สุด เพราะมนุษย์เราทุกคนมีความต้องการ ความจำเป็น ความชอบในบริบทของตนเอง ดังนั้น การบริหารความคาดหวัง ความพึงพอใจของบุคลากร จึงเป็นเรื่องที่จะไม่ไปไหนอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรามีธุรกิจ มีความจำเป็น มีภารกิจในการบริหารรักษาคนดีคนเก่งไว้กับองค์กร และแม้ว่าองค์กรจะพยายามอย่างมากมายเพียงใด ความสมบูรณ์แบบยังคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะไปถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกอย่างคือต้นทุนของการบริหารธุรกิจ วันนี้พี่ชูจึงจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยกันถึงมิติของการสร้างแรงจูงใจผ่านรูปแบบของค่าตอบแทนที่อาจจะไม่ใช่ตัวเงินแบบตรงๆ ซึ่งสามารถออกแบบให้มีลักษณะที่หลากหลาย ซึ่งค่าตอบแทนรูปแบบนี้เราเรียกกันว่า Non Cash Rewards พวกเราทุกคนคงจะคุ้นเคยกับคำว่า Employee Motivation หรือแรงจูงใจของพนักงาน Employee Engagement หรือการเป็นส่วนหนึ่งของพนักงาน และ Employee Satisfaction หรือความพึงพอใจของพนักงาน คำต่างๆเหล่านี้ ประกอบไปด้วยคำสำคัญที่สุดก็คือคำว่า employee หรือพนักงาน ซึ่งจะว่าไปแล้วสิ่งที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ของคำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับการที่องค์กรจะมีวิธีการในการสร้างนโยบายและสร้างวิธีการในการที่จะก่อให้เกิดประสบการณ์ที่เหมาะสมนั่นเอง จะว่าไปแล้วค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินหรือไม่เป็นตัวเงินล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อทีมงานของเราทั้งสิ้น แต่อย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วล่ะค่ะ ว่าปัจจัยสำคัญก็คือความสามารถในการจ่ายของเรานั่นเองว่าเป็นอย่างไร เพราะมันคือต้นทุนทางธุรกิจ และกระบวนการหรือนโยบายในการจ่ายขององค์กรแต่ละองค์กร จะว่าไปมันคือสัญลักษณ์บางอย่างที่บ่งชี้วัฒนธรรมขององค์กรว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร และนั่นจึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมการออกแบบค่าจ้างค่าตอบแทนจึงมีความสำคัญ คราวนี้เราจะมาลองคุยกันก่อนนะคะ ถึงข้อดีและข้อเสียที่จะนำรูปแบบของค่าตอบแทนแบบต่างๆมาใช้กัน ขอพูดถึงในส่วนที่เป็นตัวเงินก่อนนะคะ ข้อดีของค่าตอบแทนในรูปแบบนี้ก็คือ ตัวเงินเป็นความคาดหวังเบื้องต้นของทุกคนอยู่แล้ว ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเงินเดือนโบนัส สวัสดิการที่เป็นตัวเงิน ล้วนแล้วแต่มีผลสำคัญต่อการรักษาคนของเราไว้ และยังเป็นการส่งสัญญาณขององค์กรที่ให้ความสำคัญกับการดูแลพนักงาน การให้เงินตอบแทนจากผลงาน จะช่วยรักษาคนดีคนเก่งให้อยู่กับองค์กรได้นานขึ้น เพราะว่าแน่นอน เมื่อคนดีคนเก่งของเราสัมผัสและรับรู้ได้ว่าองค์กรให้การดูแลพวกเขา ก็ยากนักที่เขาจะต้องตัดสินใจในการที่จะย้ายงาน ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน เสียงดังเสมอ ในยุคที่หลายๆองค์กรพยายามอย่างยิ่งในการที่จะออกแบบค่าตอบแทนประเภทอื่นๆ แต่คงต้องยอมรับความจริงที่ว่า ปัจจัยที่ทำให้พนักงานเลือกงานหรือเลือกที่จะมาอยู่กับเรา ในเรื่องต้นๆ ก็คือค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินนั่นเอง แต่ก็จะใช่ว่าเงินจะตอบคำถามได้ทุกเรื่อง สิ่งที่องค์กรและผู้นำต้องคำนึงถึงก็คือ เงินที่มากกว่าไม่ได้หมายถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีที่มากขึ้น แม้ว่าเราจะรับรู้ว่าค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินจะสำคัญ แต่จากการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาก็พบว่า ความสำคัญของทิศทางเป้าหมาย วัฒนธรรมองค์กร เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการจะชี้ชวนและรักษาคนเก่งคนดีให้อยู่กับองค์กร เงินแก้ไขปัญหาเรื่องวัฒนธรรมไม่ได้ ไม่ว่าเราจะจ่ายดีเพียงใด หากองค์กรของเราเต็มไปด้วยสภาพวัฒนธรรมที่เป็นพิษ ผู้บริหารหัวหน้างานที่มีปัญหา เราก็ไม่สามารถรักษาคนดีเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน มีเงื่อนไขของงบประมาณเป็นตัวกำหนด และมันเป็นปัญหาแรกขององค์กรที่ไม่สามารถจัดหาค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินได้อย่างที่ต้องการซะทีเดียว คราวนี้เราลองมาคุยกันในมุมของค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินกันบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่ามองข้ามเป็นอันขาด เพราะค่าตอบแทนประเภทนี้แม้จับต้องเป็นตัวเงินไม่ได้โดยตรง แต่สามารถตอบโจทย์ความต้องการ ความสนใจ และสอดคล้องกับสิ่งที่พนักงานมองหา ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานในโลกยุคใหม่ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคปัจจุบันคนเลือกงานได้ และเหตุผลหนึ่งในการตัดสินใจก็คือเงื่อนไขในการทำงาน ผู้สมัครหลายรายปฏิเสธที่แม้จะมาแค่สัมภาษณ์ เมื่อทราบว่าเงื่อนไขในการทำงานคือการต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน ในประเด็นนี้ ทั้งผู้บริหารและฝ่ายงานทรัพยากรบุคคล คงต้องทำการบ้านร่วมกัน ที่จะหาจุดสมดุล เพื่อที่จะใช้ในการเปิดประสบการณ์ลดข้อกังวล ในการที่จะได้มาซึ่งผลงานชิ้นงาน คงจะต้องคำนึงถึงระบบภายใน การติดตามงาน คุณภาพของหัวหน้างานเป็นสำคัญ โอกาสในการก้าวหน้าก็เป็นอีกหนึ่งที่ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินโดยตรงซะทีเดียวนัก แต่มันเป็นการสร้างแรงจูงใจและสร้างความผูกพันของพนักงานให้อยู่กับองค์กร ที่เขาสัมผัสได้ว่าให้ความสำคัญกับการสร้างความเจริญเติบโตให้กับตัวเขา สวัสดิการต่างๆในยุคปัจจุบันเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป การใช้ชีวิตมีบริบทของสุขภาพเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญ พนักงานรุ่นใหม่ๆต่างให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือเงินสวัสดิการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเพื่อการทำงาน มันเข้ามาสู่ยุคที่แม้แต่ค่าแว่นตา ค่าคอนแทคเลนส์ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานของการทำงานในองค์กรไปแล้ว การให้ความสำคัญกับวันหยุดวันลาที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป และการให้รางวัลเพื่อแสดงถึงการชื่นชมในวาระต่างๆ เช่นเดียวกันกับค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน เมื่อเรามองดูถึงข้อดีและข้อเสียของ Non-Cash Rewards ต่างก็มีข้อดีข้อเสียเช่นกัน ในส่วนของข้อดีนั้น ถ้าเรามีระบบการดูแลในมิติของสวัสดิการที่เข้ากับระบบการใช้ชีวิตยุคใหม่หรือไลฟ์สไตล์ก็ย่อมทำให้เราสามารถจูงใจคนรุ่นใหม่เข้าสู่องค์กรได้ การสร้างระบบค่าตอบแทนประเภทนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ขององค์กร และเป็นแนวโน้มที่คนในยุคนี้ให้ความสำคัญในการมองหางาน ที่สำคัญ ค่าตอบแทนในกลุ่มนี้มีต้นทุนไม่สูง แต่ให้ผลเชิงบวกในความรู้สึกหรือประสบการณ์ของพนักงาน ในทางกลับกัน สิ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาก็คือข้อเสียที่มีอยู่ เช่น หากเลือกออกแบบไม่ถูกต้อง จะเป็นการสูญเสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นเราจึงต้องทำความเข้าใจกับความต้องการของพนักงาน และเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะต้องนำมาพิจารณาเบื้องต้น นอกจากนี้แล้วก็คงจะต้องทำใจว่าการที่พนักงานจะ buy in มีส่วนร่วมมีความสนใจ อาจจะไม่ได้ พุ่งทะยาน หรืออาจจะมีความเหลื่อมล้ำ และผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้ดี หรือมี Impact ที่มากเมื่อเปรียบเทียบกับค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน แต่ถ้า รูปแบบของการออกแบบค่าตอบแทนประเภทนี้ถูกใจเป็นที่สนใจของพนักงาน ก็จะสร้างความรู้สึกที่ดีและยืนยาวมั่นคงยิ่งกว่า และอีกข้อเสียที่จะต้องนำมาพิจารณาก็คืออาจจะมีการเพิ่มงานแบบไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากองค์กรของเราไม่ได้มีระบบบัญชีการเงินหรือระบบ HR ที่จะรองรับความหลากหลายในการจ่ายค่าตอบแทนที่เปลี่ยนแปลงไปจากการออกแบบประเภทนี้ เราคงต้องยอมรับกันว่าการดูแลพนักงานหรือทีมงานของเราในองค์กรไม่ได้มีเพียงแค่จัดให้มีการทำงานที่เหมาะสม จัดให้มี การอบรมที่เหมาะสม เรื่องของปากท้อง เป็น ใจพื้นฐานที่ทุกองค์กรคงต้องให้ความสำคัญเช่นกัน เพราะการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแรงต้องมาจากพื้นฐานของความเชื่อต่อองค์กรเสียก่อน หากพนักงานสัมผัสได้ถึงความใส่ใจขององค์กรในการดูแลตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานของชีวิต ย่อมทำให้เกิดความเชื่อมั่นในมิติอื่นๆต่อไป และผลของมันก็คือความมุ่งมั่นในการส่งมอบงานที่มีคุณภาพ การมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกับองค์กร ความเชื่อมั่นศรัทธาในวิสัยทัศน์พันธกิจ และคุณค่าขององค์กร และนั่นคงเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรอยากจะมีใช่ไหมคะ พี่ชูจึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับผู้บริหารและฝ่ายงาน HR อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ กาแฟหมดแก้วอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ กลับมาติดตาม A Cup of Culture แก้วต่อไปกับพี่ชูในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.